การเงินต้องวิกฤตขนาดไหนครับ เราถึงจะไม่จ่ายหนี้บ้าน ตอนนี้คนไทยเราเริ่มจ่ายหนี้ไม่ไหว ทั้งหนี้บัตรเครดิต หนี้รถ ลามไปถึงหนี้บ้านที่สัดส่วนค้างจ่ายพุ่งสูงไปอันดับที่หนึ่ง สถานการณ์นี้กำลังบอกอะไรกับพวกเรา และถ้าแก้ไขไม่ทัน มันจะเกิดอะไรขึ้นตามมา หนี้ครัวเรือนเป็นปัญหาที่น่ากังวลมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนที่เป็นหนี้กันตั้งแต่อายุยังน้อย เป็นหนี้นานขึ้นแล้วก็เป็นหนี้หลายบัญชี แต่ว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนไทยกำลังเดินมาถึงจุดที่อันตรายแล้วครับ เครดิตบูโรเปิดเผยครับว่าในไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนี้ครัวเรือนไทยเพิ่มขึ้นแตะไปที่ สิบสามจุดหกแปด ล้านล้านบาท หรือว่าคิดเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่อันตรายนะครับ เพราะว่าตามมาตรฐานสากลหนี้ครัวเรือนควรอยู่ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เพื่อให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างหนี้กับการเติบโตของ จี ดี พี นะครับ รายการ Key Message ได้สัมภาษณ์ ดอกเตอร์พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ และหัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์เศรษฐกิจและการลงทุน กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทร ดอกเตอร์พิพัฒน์อธิบายครับว่าการที่วันนี้หนี้ครัวเรือนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี มุมมองหนึ่งอาจคิดได้ว่าคนเป็นหนี้มากขึ้นเพื่อสร้าง จี ดี พี เพราะว่าตามหลักเศรษฐศาสตร์หนี้ถือเป็น smooth consumption ครับที่ช่วยให้การบริโภคและการดำรงชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น ตัวอย่างนะครับถ้าเราอยากจะซื้อบ้านราคา หนึ่ง ล้านบาท โดยที่เราไม่ต้องกู้ธนาคาร อาจจะต้องใช้เวลาเก็บเงินหลายสิบปีครับกว่าจะซื้อบ้านได้ ดังนั้นในแง่นี้หนี้มันจึงช่วยส่งเสริมสภาพคล่องทางการเงิน ให้เรามีทุนเอาไปใช้จ่าย และการใช้จ่ายเราก็เป็นการสร้าง จี ดี พี อีกทางหนึ่งครับ แต่ว่าถ้ามองมุมกลับหนี้ที่สูงขึ้นอาจสะท้อนความเป็นจริงทางเศรษฐกิจครับว่ารายได้ของคนโตเร็วไม่ทันรายจ่าย หรือว่าเผลอๆอาจจะเป็นไปได้ครับว่ารายได้ของคนบางกลุ่มอาจยังได้รับผลกระทบจากช่วงโควิดอยู่ ขณะที่รายจ่ายมันก็เพิ่มสูงขึ้นตลอดเวลา โดยอาจจะเป็นมาจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ว่าช้ากว่าที่คาดการไว้ครับ การท่องเที่ยวก็ยังไม่กลับมาเท่ากับก่อนโควิด ภาคการส่งออกก็ยังไม่ค่อยกระเตื้อง จนภาคอุตสาหกรรมการผลิตหลายตัวต้องลดกำลังการผลิต เมื่อการผลิตลดลงก็ไปกระทบกับรายได้ของผู้คนอีกทีหนึ่ง หลายคนจึงเริ่มประสบปัญหาจ่ายหนี้ไม่ไหว ซึ่งสะท้อนออกมาผ่านตัวเลขหนี้เสียและหนี้รอเน่าที่เพิ่มสูงขึ้นครับ ถ้าไปดูไส้ในของหนี้ครัวเรือนจะพบนะครับว่าหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล ที่ไม่ได้จ่ายค่างวดเกิน สาม เดือน มีมูลค่ากว่า หนึ่ง จุดศูนย์สี่ ล้านล้านบาท หรือว่าคิดเป็น เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของหนี้รวม โดยเฉพาะสินเชื่อรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าครับ สุรพล โอภาสเสถียร ผู้จัดการใหญ่เครดิตบูโรให้สัมภาษณ์กับรายการ Key Message นะครับว่าเวลาคนมีหนี้ตัดสินใจว่าจะทิ้งหนี้อะไรก่อน เขาจะทิ้งหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลเป็นอันดับแรกครับหนี้บัตรเครดิตถ้าจ่ายขั้นต่ำไม่ไหวก็จะทิ้งเป็นลำดับถัดมา ตามมาด้วยหนี้รถแล้วจึงค่อยเป็นหนี้บ้าน โดยส่วนใหญ่คนไทยจะเป็นหนี้รถก่อนหนี้บ้านครับ เนื่องจากความจำเป็นในการเดินทางที่ระบบขนส่งสาธารณะอาจจะยังไม่ครอบคลุมหรือว่าไม่สะดวกเท่า แต่ปัญหาคือเวลาที่จ่ายหนี้รถยนต์ไม่ไหว เราไม่สามารถไปขอปรับโครงสร้างหนี้ได้เหมือนกับหนี้บ้านครับ เพราะว่ารถมีอายุการใช้งานประมาณแค่ สิบ ปี หากมีการยืดหนี้ออกไปก็จะทำให้ไม่คุ้มค่าเสื่อมของรถ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา สถิติการยึดรถเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น คันต่อเดือนนะครับ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น คันต่อเดือน และยังคงเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่รถที่ถูกยึดเป็นกลุ่มรถกระบะที่มักจะใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน ในการประกอบอาชีพค้าขายหรือว่าขนส่งสินค้าภาคเกษตรต่างๆ ขณะเดียวกันรายงานของสภาพัฒน์ยังบอกด้วยครับว่าสินเชื่อที่ใช้รถเป็นประกันพุ่งขึ้น สี่สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาทางการเงินที่รุนแรงขึ้นครับ เพราะว่าปกติแล้วสินเชื่อประเภทนี้อนุมัติเร็วและก็ง่าย แต่มีอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าสินเชื่อประเภทอื่นๆ จึงมักจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของการกู้ยืมครับ ไม่เพียงแค่หนี้ที่เสียแล้วของสินเชื่อรถยนต์เท่านั้นนะครับที่ต้องจับตาดูเป็นพิเศษ เพราะว่าหนี้รอเน่าหรือที่เรียกว่า เอส เอ็ม ที่ค้างชำระมากกว่า สามสิบ วันแต่ยังไม่เกิน เก้าสิบ วัน ก็กำลังจะส่งสัญญาณน่าเป็นห่วงไม่ต่างกันครับ โดย เอส เอ็ม ที่มียอดค้างชำระเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมากที่สุด คือสินเชื่อบ้านครับ ที่พุ่งขึ้นมาถึง สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มูลค่ากว่า หนึ่งจุดเจ็ดแปด แสนล้านบาท ในจำนวนนี้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาท เป็นบ้านราคาไม่เกิน สาม ล้านบาท ส่งสัญญาณให้เห็นนะครับว่ากลุ่มผู้บริโภคที่มีรายได้น้อยหรือว่ารายได้ปานกลางกำลังชักหน้าไม่ถึงหลังครับ เสี่ยงจะต้องปล่อยหนี้บ้านให้กลายเป็นหนี้เสีย ในขณะที่คน Gen Y ค้างจ่ายหนี้บ้านเป็น เอส เอ็ม อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพัน สัญญา และคน Gen X อีก สี่หมื่นห้าพัน สัญญา รวมเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน สัญญา ซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยประเมินนะครับว่าอัตราการไหลหรือว่า migration rate ของหนี้บ้านจาก เอส เอ็ม กลายมาเป็นหนี้เสียหรือว่า เอ็น พี แอล อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าวันนี้บ้านหรือว่าคอนโดแสนกว่าหลังกำลังเสี่ยงที่จะกลายเป็นหนี้เสียประมาณ สองหมื่น หลังครับ คำถามที่ตามมาก็คือทำไมคนถึงจ่ายหนี้บ้านไม่ไหว เพราะรายได้หดหาย เพราะค่าครองชีพสูงขึ้น หรือว่าเพราะภาระหนี้ที่เพิ่มขึ้นจากการปรับขึ้นดอกเบี้ย คนที่ผ่อนบ้านอาจจะคุ้นเคยดีกับคำว่าดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ นะครับ ที่ธนาคารเรียกเก็บจากลูกค้าชั้นดี ไม่เคยมีประวัติผิดนัดชำระหนี้มาก่อน แต่เนื่องจากดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ เป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว จึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาครับตามปัจจัยต่างๆ เช่นอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก อัตราเงินเฟ้อ และอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เมื่อดูอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ของธนาคารต่างๆ ในเดือนมีนาคมจะพบนะครับว่าปรับขึ้นมาอยู่ที่ หกจุดแปด ถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากแต่ก่อนที่อยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับลูกหนี้ที่ยังคงอยู่ในช่วงเสียอัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรก คงจะไม่ได้เจอการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักครับแต่คนที่ผ่อนเข้าปีที่ สี่ อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ อาจจะทำให้ยอดผ่อนบ้านดีดตัวสูงขึ้นกว่าเดิม และใช้ทั้งเงินและก็เวลานานขึ้นในการผ่อนครับ สุรพลยกตัวอย่างคนใกล้ตัวของเขาครับ อายุ สามสิบเอ็ด ปี มีรายได้ต่อเดือน หกหมื่น บาท ผ่อนคอนโดมิเนียมราคา สามถึงสี่ ล้าน โดยได้โปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปี ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทครับ ปรากฏว่าเมื่อหมดโปรโมชั่นดอกเบี้ยต้องอิงอัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ค่างวดที่ต้องผ่อนก็กระโดดขึ้นมาเป็น สองหมื่นสองพัน บาท มันไปเบียดบังรายได้ของเขามากเกินไปครับ เขาจึงไปเจรจากับธนาคารเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ ลดค่าผ่อนลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แลกกับการที่ต้องเป็นหนี้นานขึ้น
เราอาจจะรู้ว่า เอ้ย เอ็ม อาร์ ขยับนิดเดียวไม่เป็นไร แต่พอคำนวณมาเป็นค่าผ่อนบ้าน มันคิดเป็นประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ก็ความหมายคือมันเยอะนะ สำหรับคนมีรายได้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอาการมันก็ออกไง
บางคนสงสัยนะครับว่าเมื่อหนี้โตแต่ จี ดี พี ไม่ขยับ รถโดนยึดมากขึ้น บ้านก็เสี่ยงจะเป็นหนี้เสียอีกเป็นหมื่นหลัง สถานการณ์แบบนี้ถือว่าเข้าข่ายเป็นวิกฤตทางเศรษฐกิจเหมือนกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วหรือเปล่า ดร.พิพัฒน์อธิบายครับว่าสำหรับธนาคารตัวเลข เอส เอ็ม และ เอ็น พี แอล วันนี้ยังไม่ถึงระดับที่เป็นความเสี่ยงครับ เพราะว่าหนี้บ้านหนี้รถเป็นหนี้ที่มีหลักประกันความเสียหายของธนาคารจึงถูกจำกัดโดยมูลค่าของหลักประกัน ถ้าเป็นหนี้รถธนาคารก็สามารถยึดเอารถไปขายต่อ และได้เงินบางส่วนกลับคืนมา แต่หนี้บ้านมีกระบวนการมากมายที่ต้องใช้เวลาหลายปี และใช้ต้นทุนมากกว่ากว่าจะสามารถขายบ้านออกทอดตลาดได้ อย่างไรก็ตามครับ ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมา ธนาคารได้กันสำรองความเสียหายที่คาดว่าจะเกิดขึ้นไประดับหนึ่งแล้วครับ ดังนั้นถ้า เอ็น พี แอล สูงขึ้นแต่ไม่ได้สูงเกินกว่าที่ธนาคารเขาคาดการไว้ ก็ไม่ได้กระทบต่อผลกำไรของธนาคาร เว้นแต่นะครับว่าตัวเลขสูงกว่าที่คาดการไว้ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อระบบธนาคาร และรัฐก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือครับ แต่ถ้าทางฝั่งสุรพลเห็นตรงกันครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจครับ แต่ว่าเป็นวิกฤตในการดำเนินชีวิตของคนที่มีรายได้ปานกลางและรายได้น้อย
ถ้าเป็นวิกฤตเศรษฐกิจคือหมายความว่าเดือดร้อนกันทั่วหน้านะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้เนี่ยมันถ้าไปถามคนที่เงินเดือน สองแสน มันไม่วิกฤต แต่ถ้าไปถามคนเงินเดือน สองหมื่น เนี่ยมันวิกฤตอ่ะ เพราะฉะนั้นวิกฤตเที่ยวนี้เขาเรียกว่าเป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นกับปัญหาการใช้ชีวิต การดำเนินชีวิตของคนที่มีรายได้ประมาณสัก สามหมื่น ลงมานะครับ ที่ตึงมือไปหมด
งานวิจัยของ เอส ซี บี อี ไอ ซี เน้นย้ำให้เห็นข้อเท็จจริงนี้มากขึ้นนะครับ พวกเขาพบว่ากลุ่มคนรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ และมีหนี้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเทียบให้เห็นภาพง่ายๆว่าหาเงินมาได้ร้อยบาท แต่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่ต้องจ่ายคือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด บาทครับ ส่วนคนกลุ่มที่มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท ที่เป็นกลุ่มลูกค้าธนาคาร กลุ่มนี้ค่าใช้จ่ายต่อรายได้คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องจ่ายหนี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่คาดไม่ถึงก็คือกลุ่มคนรายได้ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่าคนกลุ่มนี้ค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิต แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และต้องไปจ่ายหนี้อีก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วมีค่าใช้จ่าย หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ซึ่งเกินไป ห้าเปอร์เซ็นต์ คนสามกลุ่มนี้คือกลุ่มที่กำลังเผชิญกับความยากลำบากในการดำรงชีวิตครับ จากปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น ยอดผ่อนหนี้สูงขึ้น แต่รายได้มันเท่าเดิมครับ เพื่อให้แต่ละเดือนอยู่รอดไปได้ พวกเขาอาจจะต้องหาหยิบยืมเงินคนใกล้ตัว หรือว่าใช้ชีวิตเอาหนี้อันนู้นเอาหนี้อันนี้มาหมุนแทนครับ ถ้าดูประวัติศาสตร์เศรษฐกิจไทย ไทยเราแทบไม่เคยเจอวิกฤตหนี้ครัวเรือนเลยครับ วิกฤตต้มยำกุ้งเป็นหนี้ของบริษัทขนาดใหญ่ ที่มีมูลค่าตั้งแต่หลักร้อยล้านไปจนถึงหลักพันล้าน จึงสามารถเจรจาหนี้กับคนไม่กี่คนได้ ตรงกันข้ามกับวิกฤตหนี้ครัวเรือนในปัจจุบันของเรา ที่แม้ว่ายอดหนี้โดยรวมเมื่อรวมกันจะสูงถึงหลักล้านล้านบาทครับ แต่ว่าลูกหนี้ที่ต้องเจรจาเป็นลูกหนี้รายย่อยที่มีจำนวนมหาศาล ดังนั้นจะทำอย่างไรในการแก้ไขปัญหาทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้ต้องได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยพยายามแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือน ด้วยการกำหนดหลักเกณฑ์ครับว่าลูกหนี้คนไหนที่ไม่เคยผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้มาก่อน ถ้าค้างจ่ายเป็น เอส เอ็ม สถาบันการเงินต้องเสนอปรับโครงสร้างหนี้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง ถ้าปรับแล้วยังจ่ายไม่ไหวกลายไปเป็น เอ็น พี แอล ก็ต้องปรับโครงสร้างหนี้อีกอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะฟ้องดำเนินคดี โดยจะไม่ถูกโอนขายหนี้ก่อน หกสิบ วัน นับจากวันที่เสนอเงื่อนไขปรับโครงสร้างหนี้ให้ลูกหนี้ครับ กระบวนการนี้ทำให้อัตราการไหลจาก เอส เอ็ม มาเป็น เอ็น พี แอล ชะลอตัวลง แต่มีข้อแม้ว่าคนที่จะได้รับการปรับโครงสร้างหนี้ต้องเป็นลูกหนี้ที่มีศักยภาพ คือมีรายได้แน่นอน มั่นคงสม่ำเสมอ คำถามคือเงื่อนไขแบบนี้สามารถใช้ได้จริงไหมครับ ในวันที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้นตัวและคนส่วนใหญ่มีรายได้ไม่พอรายจ่ายเลยด้วยซ้ำไป ดร.พิพัฒน์ให้ความเห็นในเชิงส่วนตัวครับว่าแต่ละธนาคารมีนโยบายต่างกันออกไปครับ การกำหนดว่าลูกหนี้ที่จะปรับโครงสร้างหนี้ได้จะต้องมีรายได้ชัดเจนนั้น น่าจะเพื่อให้แน่ใจครับว่าลูกหนี้กลุ่ม เอส เอ็ม กลุ่มไหนที่ธนาคารสามารถช่วยเหลือได้ เพราะว่าถ้าช่วยเหลือไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะไหลไปเป็น เอ็น พี แอล อยู่ดี และทันทีที่เป็น เอ็น พี แอล ธนาคารก็ต้องกันสำรองทันทีไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมือนว่าเป็นหนี้ที่เสียหายไปแล้วครับ นอกจากนี้ธนาคารยังกังวลว่าอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า moral hazard หรือว่าจริยวิบัติที่คนที่ไม่เดือดร้อนเรื่องการจ่ายหนี้ฉวยโอกาสจากสถานการณ์แซงว่าตัวเองเดือดร้อนเพื่อจะได้เจรจาปรับลดภาระหนี้ ซึ่งธนาคารมีโอกาสที่จะสืบทราบยากมากครับว่าสถานการณ์แท้จริงของเขาเป็นอย่างไร และทำให้ธนาคารเกิดความเสียหายในหนี้โดยที่ไม่จำเป็น แต่ว่าสุรพลกลับมองต่างออกไปครับ เขามองว่า moral hazard มีสถานะไม่ต่างอะไรกับผีครับ
คำว่า moral hazard เนี่ยนะจริงๆมันคือผีปี สี่สิบ ถามว่าเราเคยเห็นไหมก็ไม่เคยเห็นนะถามว่าเราเคยเราเคยเห็นคนที่แบบเบี้ยวหนี้กันทั้งประเทศเนี่ยคือกูไม่จ่ายเงี้ยเราเคยเห็นไหมเราไม่เคยเห็นนะแต่เราบอกว่ามันมีโอกาสจะมีอย่างนี้มันคือผีทุกวันนี้คนปล่อยสินเชื่อมี เค พี ไอ อยู่ตัวหนึ่งนะผมก็เป็นคนปล่อยสินเชื่อมาก่อน
คือ ครับ
ถ้าผมปล่อยสินเชื่อไปให้กับ เอส เอ็ม อี เจ้านี้แล้ว สิบสอง เดือนข้างหน้า เอส เอ็ม อี เจ้านี้กลายเป็นหนี้เสีย ผมถูกตั้งกรรมการสอบนะถ้าผมอยู่ในแบงก์รัฐถ้าผมอยู่ในแบงก์เอกชนเนี่ย performance ผมมีปัญหามันก็กลัวไงว่ากลัวก็ต้องเอาชัวร์เอาชัวร์ก็เลยไปเอาสิ่งที่มันไม่มีในโลกความเป็นจริง
สุรพลจึงเสนอให้ปรับเปลี่ยนเงื่อนไขการขอปรับโครงสร้างหนี้เป็นลูกหนี้ยังมีอาชีพอยู่ ยังมีชีวิตอยู่ หรือยังมีแหล่งทำกินอยู่ แทนที่แบบเดิมที่จะต้องมีหลักฐานแสดงรายได้ชัดเจนมายืนยัน พร้อมกับตั้งคำถามครับว่าเป็นไปได้ไหมที่ธนาคารจะชะลอการปรับใช้อัตราดอกเบี้ย เอ็ม อาร์ อาร์ ออกไปก่อน รอให้เศรษฐกิจกลับมาโตกว่านี้เพื่อช่วยลูกหนี้ไปในตัวภาครัฐอาจจะจูงใจธนาคารด้วยการงดเว้นให้ไม่ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนฟื้นฟู ที่ปกติต้องจ่ายปีละหมื่นล้าน และนำเงินส่วนนี้ไปลดดอกเบี้ยให้กับคนที่กำลังจะกลายเป็น เอส เอ็ม และ เอ็น พี แอล แทน
เราไม่ได้บอกว่าแก้เบ็ดเสร็จทีนี้ว่าไม่มีหนี้มันเป็นไปไม่ได้แต่เราก็เลยบอกว่าดึงระดับหนี้ลงมาให้อยู่ในระดับที่เขามีกำลังใจที่จะเดินต่อผมจะผมจะมีกำลังใจได้ไงครับผมรู้เลยวันที่ผมทำงานวันที่หนึ่งผมมีรายได้วันที่สามสิบเอ็ด สามหมื่นแต่มีคนจองกฐินเงินผมแล้ว สองหมื่นห้าพัน ผมต้องเหลือกินทั้งเดือน ห้าพัน กำลังใจที่มันจะทำงานอยู่ตรงไหน
ดร.พิพัฒน์มองว่าธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลอาจจะช่วยอำนวยความสะดวกด้วยการที่มีทางเลือกให้คนที่เป็นหนี้หลายธนาคารสามารถปรับโครงสร้างหนี้ร่วมกันได้ไม่เช่นนั้นการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้จะเกิดขึ้นทีละธนาคารไปและท้ายที่สุดลูกหนี้อาจจะจ่ายให้ทุกธนาคารไม่ไหวอยู่ดีครับ อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่จะลากให้คนออกจากวงจรหนี้ได้จริงๆคือการทำยังไงให้เศรษฐกิจกลับมาโตได้เพราะว่าหนี้และการเติบโตของเศรษฐกิจเชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่นครับเมื่อหนี้เสียเยอะธนาคารเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อก็ไม่มีเงินเข้าไปอัดฉีดเครื่องจักรเศรษฐกิจและเมื่อเศรษฐกิจไม่โตรายได้ของคนก็ไม่เพิ่มมันก็วกกลับมากระทบต่อความสามารถในการชำระหนี้รวมถึงกำลังในการไปจับจ่ายใช้สอยของคนอีกทีหนึ่ง
นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันว่าถ้าเกิดเราแก้ไขสถานการณ์ได้ไม่ดีเนี่ยนะครับมันอาจจะถึง critical point ที่จะลากเศรษฐกิจให้กลับไปขึ้นไปเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆ
ต้องยอมรับครับว่านี่เป็นโจทย์ที่ท้าทายอย่างมากต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะพาประเทศหลุดออกจากวังวนนี้ได้อย่างไรหากพาออกไปได้ช้าคนอีกหลายชีวิตอาจจะต้องเสียรถหรือเสียบ้านไปซึ่งเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดกับตัวเองครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ Key Message และแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดฟีเจอร์ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ